อย่างดกเลยนี่ครับดูเลยนี่ดูใต้นี่ โอ้แล้วก็มีแต่ฝักยาวๆสวยๆเลยครับพันธุ์สีชมพู นี่พี่น้อง สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ไปดูมะขามหวานกันพี่น้องมะขามหวาน ปลูกไว้กินเองครับ ก็สมัยก่อนตรงนี้เป็นป่ามะขามหวานหมดครับมี น่าจะมีประมาณเกือบ20ต้นครับตอนนี้ก็ เก็บไว้ประมาณ 6-7 ต้น วันนี้ผมจะมาถ่ายดูตัวอย่างแค่ต้นเดียวอันนี้ก็ปล่อยตามมีตามเกิดเนาะแต่ว่าผลดกมากพี่น้องมะขามหวานแต่ว่ามันจะสุกประมาณช่วงปีใหม่เนาะ ช่วงประมาณธันวามกราตอนนี้ยังไม่สุกมาดูพี่น้องดกจริงๆครับสุดยอดมาก นี่พี่น้อง ต้นมะขามหวาน ก่อนดูต้นมะขามหวานนี่ครับเจ้าของนั่งเฝ้าอยู่ <laughs> นี่ครับปูกลมครับโอ้เจ้าของนั่งเฝ้าอยู่ครับ นี่พี่น้องดีด้วย ปะตุ้ยอันนี้พันธุ์อะไรนะ สีชมพู ดูพี่น้อง อย่างดกเลยนี่ครับดูเลยนี่ดูใต้นี่ โอ้แล้วก็มีแต่ฝักยาวๆสวยๆเลยครับพันธุ์สีชมพู นี่พี่น้อง นี่ครับมะขามหวานอันนี้ก็ ตอนนี้ก็ปลูกไว้กินเอง แต่ก่อนนี้ตอนที่ผมยังเด็กที่ผมเคยมาเที่ยวมาเล่นนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นสวน น่าจะมีประมาณเกือบ20ต้นครับก็ ทุกปีจะมาเก็บแล้วก็ มีคนมารับซื้อ ไปทีหนึ่ง นี่พี่น้องอุ้ย ดูครับยังดกเลยนี่ นี่พี่น้องมะขามหวาน พันธุ์สีชมพู ว้านี่ครับสวยงามมากครับเดี๋ยวประมาณปีใหม่ครับถ้ามาเที่ยวเราก็จะได้กินมะขามหวานกันนี่ครับ พี่น้องเต็มต้นเลย <laughs> โอ้ นี่ครับโอ้ดูดกครับพี่น้องเอ้ย ดกมากๆเลยครับต้นนี้ นี่ครับ ก่อนนี้ก็จะมาประยุกต์สวนมะขามหวานก็มาปลูกเป็นปลูกป่าเป็นเชิงป่าพาณิชย์ก็จะมีพยุงมีตะเคียน นี่ครับมีพยุงมีตะเคียนแล้วก็มีไม้สักนี่ครับก็ต้นกำลังสวยงามเนาะพี่น้องก็สามารถที่จะตัดขายได้ก็คงอีกหลายปีครับตอนนี้ก็ต้นเริ่มโตแล้ว นี่ครับก็เป็นวิธีการ พลิกแพลงเกษตร โอ้ยพี่น้องดูกิ่งนี่ครับ ดูครับ ดูครับดกพี่น้องเอ้ยดู สวยงามจริง โอเคครับผมงั้นก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดให้ FC ได้ชมกันสวัสดีครับ